คลิปนี้ยายขิ่นอยากฝากถึง ท็อปนิวส์ ค่ะ ยายอยากให้กำลังใจ ท็อปนิวส์ นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ ท็อปนิวส์ นะคะ เป็นสื่อที่หนึ่งในดวงใจของยายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสื่อที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่บิดเบือนข้อมูล อะไรจริงก็จริง อะไรไม่จริงก็บอกว่าไม่จริง และที่สำคัญนะคะ ผู้ประกาศทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสามารถฝีปากกล้าทั้งนั้นเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณ ท็อปนิวส์ นะคะ ที่เอาคลิปยายไปลงหลายคลิปทีเดียวค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ก็ทำให้ยายเป็นที่รู้จักกับเพื่อนๆร่วมอุดมการณ์ทุกคนมากยิ่งขึ้นขอบคุณ ท็อปนิวส์ ค่ะอ๋องั้นต้องฝากถึงคนที่เห็นต่างคนที่ด้อยค่า ท็อปนิวส์ คนที่เป็นพวกสามกีบควายแดงทั้งหลาย ยายอยากฝากถึงพวกคุณอย่างนี้ค่ะ คือถ้าพวกคุณเนี่ยกลัวว่าตัวเองจะหายโง่ อย่าดูท็อปนิวส์ค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับพวกคุณเลย